วันจันทร์ที่ 6 มีนาคม 2566 เวลา 7:30 น.นายพนมพรชวนอุดม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงาน ร่วมพิธีทำบุญตักบาตร เนื่องในเทศกาลวันมาฆบูชา พุทธศักราช 2566 เพื่อส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนได้เข้าวัดปฏิบัติธรรม บำเพ็ญศาสนกิจ ชำระจิตใจให้สะอาดผ่องใส ดำรงตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ณ วัดมหาธาตุ พระอารามหลวง ตำบลในเมือง อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร โดยมีนายวิรุธวิชัยบุญ ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร เป็นประธานในพิธี เวลา 19:30 น.นายพนมพรชวนอุดม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงาน ร่วมพิธีเวียนเทียน เนื่องในเทศกาลวันมาฆบูชา พุทธศักราช 2566 เพื่อส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชน ได้เข้าวัดปฏิบัติธรรม บำเพ็ญศาสนกิจ ชำระจิตใจให้ผ่องใส ดำรงตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ณ วัดมหาธาตุ พระอารามหลวง ตำบลในเมือง อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร โดยมีนายสุวัฒน์เข็มเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร เป็นประธานในพิธี วันอังคารที่ 7 มีนาคม 2566 เวลา 9:30 น.นายพนมพรชวนอุดม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงาน ร่วมประชุมสร้างการรับรู้ แนวทางการบริหารจัดการแรงงานนอกระบบของกระทรวงแรงงาน และหารือแนวทางการพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานนอกระบบ ที่เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย และสถานการณ์แรงงานในพื้นที่ โดยมีวาระเพื่อพิจารณาแนวทางการพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานนอกระบบ ที่เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย และสถานการณ์แรงงานในพื้นที่ ณ ห้องประชุมหมอนขิด ศาลากลางจังหวัดยโสธรหลังใหม่ ชั้น 2 โดยมีนางอาภาศรีสา แรงงานจังหวัดยโสธร เป็นประธานการประชุม วันที่ 8 มีนาคม 2566 นายพนมพรชวนอุดม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดงานวันสตรีสากล และนำสตรีทำงานดีเด่นจังหวัดยโสธร รับมอบโล่รางวัลสตรีทำงานดีเด่น ประจำปี 2566 โดยมีนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานเปิดงาน และมอบโล่รางวัล ทั้งนี้จังหวัดยโสธรมีสตรีทำงานที่ได้รับรางวัลดังนี้ 1. นางวันชนะบุญปรก ดาโรธ ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย สำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 จังหวัดยโสธร ได้รับรางวัลสตรีทำงานดีเด่น ประเภทสตรีผู้ปฏิบัติการดีเด่น สาขาสตรีผู้ปฏิบัติการภาคราชการดีเด่น 2. นางสาวจันฉายสามสี ประธานกลุ่มอาชีพจันฉายผ้าไทย อำเภอเลิงนกทา จังหวัดเลิงนกทา ได้รับรางวัล สตรีทำงานดีเด่น ประเภทสตรีผู้ประกอบอาชีพอิสระดีเด่น ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วันพฤหัสบดีที่ 9 มีนาคม 2566 เวลา 6 นาฬิกา นายพนมพรชวนอุดม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงาน ร่วมทำบุญตักบาตรย้อนยุค วิถีถิ่น วิถีไทย ถนนคนเดินยโสธร เมืองเก่าบ้านสิงห์ท่า เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดี และร่วมบำเพ็ญกุศล เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา ให้ทรงหายจากพระอาการประชวร รวมถึงเป็นการรณรงค์เพื่อร่วมกันสวมใส่ผ้าไทย ตามโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก ตามพระราชดำริ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ณ ถนนคนเดินยโสธร เมืองเก่าบ้านสิงห์ท่า อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร เวลา 8:30 นาที นายพนมพรชวนอุดม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร มอบหมายให้นางสาวภัทรานิชคงนิน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และว่าที่ร้อยตรีหญิงดวงใจโสภา นักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการ ร่วมรับชมการถ่ายทอดสด การจัดงานประกาศใช้แผนสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ฉบับที่ 5 พุทธศักราช 2566 ถึงพุทธศักราช 2570 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่สาระสำคัญของแผน ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รับทราบและเตรียมพร้อมขับเคลื่อนแผน ให้เกิดการปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ผ่าน Facebook Live ของกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ เวลา 9 นาฬิกา นายพนมพรชวนอุดม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร พร้อมเจ้าหน้าที่สำนักงาน ร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการแรงงานสัมพันธ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ 1/2566 เพื่อร่วมกำหนดแนวทางการดำเนินการ และติดตามสถานการณ์ด้านแรงงานสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ ตลอดจนวิเคราะห์สถานการณ์ และแนวโน้ม ด้านแรงงานสัมพันธ์ ผ่านระบบออนไลน์ Zoom ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร เวลา 13:30 น.นายพนมพรชวนอุดม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร มอบหมายให้ว่าที่ร้อยตรีหญิงดวงใจโสภา นักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการ ร่วมการประชุม คณะทำงานรวบรวมและจัดทำข้อมูล การประเมินสถานะของหน่วยงานภาครัฐ ในการเป็นระบบราชการ 4.0 PMQA 4.0 หมวดที่ 6 การมุ่งเน้นระบบปฏิบัติการ และหมวดที่ 7 ผลลัพธ์การดำเนินการเพื่อรวบรวมและจัดทำข้อมูลประเมินสถานะของหน่วยงานภาครัฐ ในการเป็นระบบราชการ 4.0 PMQA 4.0 และจัดทำรายงานผลการดำเนินการพัฒนาองค์กร Application Report ณ ห้องประชุมแตงโมหวาน ศาลากลางจังหวัดยโสธรหลังเก่า อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร วันศุกร์ที่ 10 มีนาคม 2566 เวลา 8:30 น.นายพนมพรชวนอุดม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร พร้อมเจ้าหน้าที่สำนักงาน ร่วมชมการถ่ายทอดสด งานรณรงค์เสริมสร้างคุณธรรมและจริยธรรม เพื่อป้องกันการกระทำผิด เกี่ยวกับการขัดกันแห่งผลประโยชน์ เพื่อรณรงค์เสริมสร้างให้เจ้าหน้าที่ของรัฐ มีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการกระทำผิด เกี่ยวกับการขัดกันแห่งผลประโยชน์ และป้องกันการกระทำผิด เกี่ยวกับการขัดกันแห่งผลประโยชน์ รวมทั้งตระหนักถึงผลที่จะเกิดขึ้นจากการกระทำผิดเกี่ยวกับการขัดกันแห่งผลประโยชน์ ผ่านระบบถ่ายทอดสดทาง YouTube ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร เวลา 8:30 น.นายพนมพรชวนอุดม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร มอบหมายให้นายสุวิทย์กุลวงศ์นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมออกเยี่ยมและติดตามการปฏิบัติตามกฎหมายการจ้างงานคนพิการที่ทำงานในสถานประกอบกิจการในพื้นที่จังหวัดยโสธรจำนวน 5 แห่ง ตามโครงการส่งเสริมให้รัฐและเอกชนปฏิบัติตามกฎหมายการจ้างคนพิการในสถานประกอบกิจการ และหน่วยงานภาครัฐ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 จังหวัดยโสธร
วันบ้างหรือเปล่า วันหนึ่งที่เธอให้ฉันแบบคนที่รักกัน หรือไม่มี